ตอนที่10อันกอมัน บ้านของเรา อลินดาหันไปมองคนนั่งรถมาด้วยกัน รถคันนี้ไปรับเธอกับเขาที่สนามบิน ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสนามบินส่วนตัวที่อยู่ในเขตบ้าน ตอนนั้นภาพในหัวของเธอไม่ชัดนัก ว่าพื้นที่รอบๆบริเวณบ้านของเขานั้น กว้างยาวขนาดไหน แต่พอนั่งรถออกมาจากสนามบิน จนกระทั่งผ่านประตูรั้ว ที่มีกำแพงปูนหนาทึบสูงท่วมหัวล้อมรอบ ภาพในจินตนาการก็ถูกขยายออกไปแบบคูณร้อยคูณพันเท่าเลย ตอนนี้รถที่เธอกับเขานั่งอยู่กำลังชะลอความเร็ว เพื่อให้เธอพิจารณาสิ่งก่อสร้างตรงหน้า และบรรยากาศสองข้างทาง ซึ่งเธอไม่แน่ใจนักว่ามันจะตรงกับความหมายของคำว่าบ้าน ตามที่เขาบอกหรือเปล่า เพราะคำว่าคฤหาสน์ก็ยังดูเล็กไปสำหรับสิ่งที่เธอเห็นในเวลานี้ รอบๆบริเวณกว้างขวางของสองข้างทาง ที่เธอมองหาจุดสิ้นสุดยังไม่เจอ ก็ถูกจัดแต่งเอาไว้อย่างสวยงามเป็นระเบียบ เหมือนสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ที่ได้นักจัดสวนฝีมือระดับโลกมาตกแต่งให้ มากกว่าจะเป็นสนามหญ้าหน้าบ้าน ที่จัดแต่งแบบบ้านๆแน่ใจนะคะว่าบ้าน เจ้าของสถานที่ยิ้มบางๆ บ้านของเรา เขาย้ำ เขารู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ ครั้งแรกที่เขามาเห็นที่นี่ เขาก็ไม่มีความรู้สึกว่าที่นี่เป็นบ้านเลย เพราะมันใหญ่โตเกินคำว่าบ้านหลายพันเท่า แต่ทั้งหมดก็เป็นไปตามพระประสงค์ของผู้สั่งให้สร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นมา วังอันกอมัน บ้านที่องค์โอมาพระราชทานแก่เขา ใช่แล้วฮะ นี่คือบ้านของเรา เดี๋ยวก็ถึงแล้วฮะ อลินดาเบนสายตามมาหาเด็กชายที่นั่งอยู่ตรงกลางระหว่างเธอกับเขา บ้านของเรามีสนามฟุตบอลด้วยฮะ นั่นไงฮะ อลินดามองออกไปนอกรถ ตามการชี้ชวนของเด็กชาย ซ้ายมือของเธอคือสนามฟุตบอลขนาดมาตรฐานโลก ที่เธอเคยเห็นในสนามฟุตบอลของสโมสรดัง หลายสโมสรที่อังกฤษ จะต่างกันก็แค่ที่นั่ง ซึ่งมีน้อยกว่า แต่ผมไม่เคยเล่นฟุตบอลเลยฮะ น้ำเสียงของเด็กชายเศร้าพอๆกับสีหน้า ซึ่งอลินดาก็รู้สาเหตุได้ไม่ยาก หญิงสาวดึงตัวเด็กชายเข้ามากอด ท่านพ่อไม่ให้ผมเล่นฟุตบอล เด็กชายฟ้องไกลๆ เพราะว่าท่านพ่อเป็นห่วงฮาร์ดี้ไงครับ รอให้ฮาร์ดี้แข็งแรงกว่านี้ก่อนนะ ถ้าแข็งแรงแล้วจะได้เล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆใช่ไหมฮะ ใช่แล้วครับ แต่ท่านพ่อก็ไม่ให้ออกกำลังกายด้วย แล้วจะแข็งแรงได้ยังไงล่ะฮะ คุณครูบอกว่าอยากแข็งแรงต้องออกกำลังกาย อลินดาเหลือบตาขึ้นมองคนรัก หมอห้ามเหรอคะ ไม่ได้ห้ามเสียทีเดียว แต่ไม่ให้หักโหมและห้ามลงแข่งขันกีฬา งั้นเอาแบบนี้ พอได้คำตอบ อลินดาก็หันกลับมาพูดกับเด็กชายในอ้อมแขน เดี๋ยวเราไปพบคุณหมอของฮาร์ดี้ด้วยกัน และถามคุณหมอว่าออกกำลังกายอะไรได้บ้าง เราจะได้ออกกำลังกายด้วยกัน โอเคไหม เด็กน้อยยิ้มกว้าง ก่อนจะตอบรับด้วยสีหน้าเบิกบาน โอเคฮะ ยังไม่ทันลงจากรถเลย เหมือนจะโดนยึดซะแล้ว อลินดาหันไปมองคนพูด ระบายยิ้มบางๆ หรือไม่จริง เธอยังไม่ได้ตอบ เพราะถูกเขาดึงตัวเข้าไปกอดเสียก่อน หญิงสาวยื่นหน้าไปจูบแก้มสากไรเคราเอาใจ ก่อนจะก้มลงจูบกระหม่อมของเด็กชายในอ้อมแขน รักทั้งคู่ค่ะ รักพี่เอเจกับท่านพ่อด้วยฮะ สองคนยิ้มให้กัน ก่อนที่คนเป็นพ่อจะก้มลงจูบกระหม่อมของหนูน้อย แล้วเงยหน้าขึ้นมาจูบปากภรรยา เขาโชคดีที่ครอบครัวของเธออนุญาตให้เธอจดทะเบียนสมรสกับเขา ก่อนที่เขาจะพาเธอเดินทางมาที่นี่ ผมโชคดี อลินดาระบายยิ้ม ถึงแล้ว อลินดามองผ่านกระจกออกไปนอกรถ ห่างจากสนามฟุตบอลมาไกลพอสมควร หลังรถเลี้ยวจากถนนเส้นหลัก เธอก็ได้เห็นสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่อีกหลัง ที่ไม่ควรเรียกว่าบ้านเช่นกัน จริงสิ เขาเป็นเจ้าชายนี่ อลินดาเหมือนจะนึกขึ้นมาได้อีกครั้ง ป้ายด้านหน้าเขียนว่าอะไรคะ เจ้าของสถานที่อมยิ้ม ขณะที่มือยื่นออกไปโยกหัวคนถามด้วยความเอ็นดู เขารู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ ตัวอักษรสีทองบนแผ่นหินสีดำขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงทางเข้านะคะ พออีกคนเอาแต่ยิ้มไม่ยอมตอบ คนถามก็ขยายความเพิ่มทันที วังอันกอมัน ได้คำตอบอลินดาก็ถอนหายใจยาวเลยทีเดียว เป็นไร เห็นภรรยาถอนหายใจเจ้าของวังก็ถามยิ้มยิ้ม ไม่คิดว่าจะทำตัวสบายๆได้เหมือนที่ผ่านมา เจ้าของวังหัวเราะ ซีเรียสนะคะ เธอไม่เคยเข้าวังหรือเข้าเฝ้าเจ้านายชั้นสูงก็จริง แต่เธอไม่คิดว่าคนอยู่ในวังจะทำตัวสบายๆได้เหมือนคนธรรมดาที่ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหรอก แล้วที่นี่ก็ไม่ใช่เมืองไทยหรือที่อังกฤษที่เธอเคยคุ้น อย่าว่าแต่คำธรรมดาที่เคยใช้พูดกับเขาเลย ชื่อที่เคยเรียกเขาเธอยังจะเรียกได้หรือเปล่ายังสงสัย เพราะนอกจากจะไม่เหมาะแล้ว คงมีคนคอยเงี่ยหูฟังและจับตาดูแน่ๆ แม้ว่าเขาจะอนุญาตแล้วก็ตาม นี่คือการเปลี่ยนแปลงก้าวแรกของเธอ อลินดาบอกกับตัวเอง ดูทำหน้าเข้า เห็นสีหน้ากังวลของภรรยาเขาก็โน้มตัวไปประทับจูบแนบกระหม่อมปลอบโยนทันที เป็นอย่างที่ช็อตตี้เคยเป็นนั่นแหละโอเคไหม ไม่โอเคค่ะ เสียงหัวเราะห้าวทุ้มดังขึ้นในห้องโดยสารของพาหนะคันใหญ่ทันที จนอลินดาต้องตวัดสายตาค้อน งั้นลงไปดูว่าจะน่ากลัวเหมือนที่ช็อตตี้วาดภาพไว้ในหัวหรือเปล่า พี่เอเจกลัวอะไรฮะ คำถามของเด็กน้อยทำให้อลินดายิ้มได้ตอนนั้นเอง เปล่าครับพี่แค่หยอกท่านพ่อของฮาร์ดี้เล่น อลินดายิ้มอ่อนกับเด็กชาย ขณะลูบมือบนผมหยิกหยักโศกเบาๆ เธอลืมไปว่าเด็กชายรู้ความแล้ว แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะให้เด็กน้อยมารับรู้ความกังวลของเธอเพราะฮาร์ดี้ดีใจมากเมื่อทราบว่าเธอจะมาอยู่ด้วยกันที่นี่ รักช็อตตี้ ได้คำบอกรักพร้อมสัมผัสที่มุมปากอลินดาก็พเยอปากรับจูบของพ่อหนูน้อยด้วยความคุ้นชิน ก่อนที่เขาจะลงไปจากรถเป็นคนแรก พร้อมๆกับประตูฝั่งที่เธอนั่งอยู่ถูกคนของเขาดึงเปิด อลินดาลงจากรถบ้าง เมื่อเห็นพ่อของหนูน้อยรับลูกชายลงไปจากรถ ฝ่าบาทเสด็จกลับมาแล้ว เสียงนั้นทำให้อลินดาชะงักเล็กน้อย หญิงสาวเงยหน้าขึ้น ทอดสายตาข้ามหลังคารถไปอีกฝั่ง ซึ่งเห็นชายอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อของเธอเดินเข้ามาหาเขาพร้อมกับโค้งคำนับ แล้วเธอก็ทันได้เห็นชายคนดังกล่าวแสดงความไม่พอใจบนใบหน้าด้วย เมื่อผู้เป็นเจ้าของวังไม่ได้สนใจตอบรับคำเรียกขานและการแสดงความเคารพ เพราะเขาเดินมาหาเธอเลย เธอไม่รู้ว่าก่อนเธอมาเขาปฏิบัติกับคนของเขาอย่างไร แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะไม่พอใจอยู่พอสมควร และน่าจะมองว่าสาเหตุมาจากเธอนี่แหละ อลินดาเดินอ้อมหน้ารถไปตามการจูงมือของอีกฝ่าย ก่อนที่เขาจะพาเธอไปหยุดยืนอยู่หน้าชายสูงวัยคนเดิมที่ออกมาต้อนรับเขา ชิกาของเรา ฝ่าบาท สีหน้าของชายสูงวัยบอกว่าตกใจไม่น้อย แต่ถึงอย่างนั้น สายตาช่างสังเกตก็ยังหลุบต่ำมองมือของเธอที่ตกอยู่ในการก่อกลุ่มของคนยืนอยู่ข้างกัน มองด้วยสายตาตำหนิ อลินดาขยับมือใต้การก่อกลุ่มหวังดึงมือออกมา แต่เหมือนว่าเขาจะรู้ เพราะเขาบีบมือเธอเบาๆ ประท้วงการกระทำของเธอผ่านสัมผัส องค์โอมาทราบเรื่องนี้ไหมพะยะค่ะ ชิกาคือตำแหน่งของผู้ที่จะมาอยู่ข้างพระวรกายของเจ้าผู้ครองแคว้นอันกอมัน เขาจึงไม่คิดว่าจะทรงใจร้อนขนาดนี้ เพราะยังไม่มีพิธีอภิเษกสมรสเลย เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับองค์โอมา ถึงยังไงก็ทรงเป็นพระอนุชา เรารู้นะอาลี เขาไม่เคยสงสัยในความรักและภักดีของอาลี แต่ท่าทีของคนเก่าคนแก่ก็ทำให้เขาอดปรามไม่ได้ ที่สำคัญกว่าสิ่งใด เขาไม่อยากให้ผู้หญิงที่เขารักและเขาได้เลือกแล้ว เกิดความรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจ ทั้งที่เธอยอมเสียสละทิ้งครอบครัวมาอยู่กับเขาที่นี่ อาลีเป็นคนคอยดูแลทุกอย่างที่นี่ แล้วก็ดูแลผมกับฮาร์ดี้ ขอบคุณที่คอยดูแลฮันเตอร์นะคะ ฮันเตอร์ เห็นสีหน้าของชายสูงวัย อลินดาก็รู้ตัวทันทีว่าพลาด ที่เอ่ยชื่อคนข้างตัวออกไปด้วยความเคยชิน ฉันหมายถึงเจ้าชาย ตอนอยู่อังกฤษ เอเจเรียกเราว่าฮันเตอร์ แต่ที่นี่เอากอมัน แล้วก็ทรงเป็นเจ้าผู้ครองแคว้น กระหม่อมว่าคงไม่เหมาะหากจะเรียกเช่นนั้น อย่ามากพิธีเลยอาลี นี่เมียเรานะ อลินดายื่นมือออกไปลูบต้นแขนคนข้างตัวเบาๆ บอกใบ้ผ่านสัมผัสให้เขาใจเย็น ตอนนี้เธอชักไม่แน่ใจแล้วว่าจะต้องวางตัวอย่างไร พูดกับเขาอย่างไร แต่ที่แน่ๆ คงไม่ใช่เหมือนที่ผ่านๆมา ควรมิควรสุดแต่จะทรงพิจารณา แต่ในความเห็นของกระหม่อม ยิ่งอยู่ข้างกายฝ่าบาท ก็ยิ่งต้องปฏิบัติให้เป็นเยี่ยงอย่างพะยะค่ะ ถ้าขนาดคนใกล้ตัวยังไม่เคารพให้เกียรติ ก็คงหวังจากคนอื่นไม่ได้ นี่จะมากไป ทั้งคำพูดและน้ำเสียง ใครได้ยินก็ต้องรู้ว่าไม่พอใจ เพราะขนาดฮาร์ดี้ยังรู้ เด็กน้อยปล่อยมือท่านพ่อ เดินมาจับมือเธอราวกับจะใช้เป็นที่หลบ นั่นทำให้เธอไม่อาจอยู่เฉยได้ ใจเย็นๆค่ะ อลินดาเอ่ยเสียงเบาอย่างระวังคำพูด แม้จะเห็นว่าเขาก็พยายามอดกลั้น เพราะคำพูดยังออกมาไม่หมด เขาก็หยุดไปก่อน ประสบการณ์ไม่กี่วินาทีที่เท้าเหยียบผืนแผ่นดินอากันบู บอกว่าเธอควรใช้คำราชาศัพท์กับเขา เวลาอยู่ต่อหน้าท่านกำนัน แต่ตอนนี้เธอกลับนึกไม่ออก ลืมไปเลยว่าคำไหนเป็นคำไหน ใจเย็นๆอ้อมใจ อลินดาบอกกับตัวเอง การเอาชนะใจคนไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากจนทำไม่ได้ อย่างน้อยเธอก็ยังมีสามีที่เข้าใจ และพร้อมจะเป็นกำลังใจให้เธอเสมอ อาลีพูดถูกแล้ว อลินดาเอ่ยขึ้น ยิ้มละมุน ขณะเบนสายตาไปทางชายสูงวัย ที่นี่ฉันก็ไม่ต่างจากเด็กไม่ประสา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่อยากเรียนรู้และปรับตัว เพราะฉะนั้นหวังว่าอาลีจะช่วยบอก ช่วยสอน เพื่อเป็นการถวายเกียรติกับเจ้าชาย ที่เราทุกคนก็ล้วนรักเหมือนเหมือนกัน คำพูดและการตอบกลับแบบอ่อนน้อมเกินคาด ทำให้ชายสูงวัยถึงกับพูดไม่ออกไปเป็นครู่เลยทีเดียว ฉันเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรก อาจจะไม่รู้ธรรมเนียมปฏิบัติในหลายๆเรื่อง ถ้าฉันทำอะไรไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม หรือผิดธรรมเนียมปฏิบัติ ก็ขอให้อาลีบอกฉันได้เลย กระผมไม่บังอาจ พอคนเก่าคนแก่พูดแบบนั้น พระองค์ผู้เป็นเจ้าของวังก็ยิ้มบางๆ แม้ยังไม่ยอมรับเต็มหัวใจ แต่ก็เริ่มเปิดใจ เขามั่นใจ และเชื่อว่าเธอจะทำให้คนของเขารัก และยอมรับได้ไม่ยาก เราเข้าใจที่อาลีเป็นห่วง เขาเอ่ยขึ้นอีกครั้ง เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรไม่ถูกต้องดีงาม ในสายตาของอาลี ก็ขอให้โทษเรา เพราะ2 ปีกว่าที่เราพรากจากกับคนรัก เพื่อรักษาสัจจะที่ให้ไว้กับองค์โอมา เราไม่อาจทนรอให้ชิกาของเราเรียนรู้ขนบธรรมเนียมต่างๆ จนพร้อมสมบูรณ์ ถึงค่อยแต่งงาน แล้วพามาอยู่ด้วยกันที่นี่ เราไม่อาจรอได้อีกต่อไป ฝ่าบาท น้ำเสียงเครือสถานกับสีหน้าตกใจของชายสูงวัย ทำให้อลินดาเบนสายตากลับมาที่คนข้างตัวอีกครั้ง ความรักเต็มเปี่ยมกับแววตาอ่อนโยน คือสิ่งที่เธอได้เห็นไม่ต่างจากวันวานที่ผ่านมา หัวใจของเราอยู่กับผู้หญิงคนนี้ ถ้ารักเราก็ขอให้รักเธอ เทียบเท่ากับที่รักและภักดีกับเรา ชายสูงวัยก้มหน้า โค้งศีรษะ แสดงความเคารพและยอมรับในคำสั่ง จนกระทั่งผู้เป็นเจ้าของแคว้นทรงเดินจากไปพร้อมผู้ติดตามทั้งสอง พ่อ เสียงเรียกทำให้อาลีเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง อาบัส มีอะไรหรือเปล่า เห็นสีหน้าผู้เป็นพ่อ ลูกชายก็อดถามไม่ได้ เปล่า ตกใจนิดหน่อย ไม่คิดว่าเจ้าชายจะทรงใจร้อนขนาดนี้ อ๋อ เสียงหัวเราะจางๆแทรกในคำสั้นๆนั้น ทำให้ผู้เป็นพ่อขมวดคิ้วด้วยความสงสัย หมายความว่ายังไง อาบัสคือหนึ่งในคนที่ตามเสด็จไปที่ประเทศไทย แต่ระหว่างอยู่ที่โน่น ลูกชายก็ไม่เคยส่งข่าวคราว ความเคลื่อนไหวให้เขารู้ เขาถึงตกใจ ทรงใจเย็นมากต่างหาก ถ้าพ่อได้ไปเห็นตอนท่านอยู่กับชิกาและครอบครัวของชิกา พ่อจะเข้าใจ หลังจากทรงเลิกเล่นฟุตบอลและกลับมาอยู่ที่นี่ ผมเพิ่งเคยเห็นท่านมีความสุขจริงๆตอนตามเสด็จไปประเทศไทยนี่แหละ ครอบครัวทางนั้นโอเคใช่ไหม อาลีไม่วายเป็นห่วง นี่เป็นผู้หญิงจากประเทศไทยคนที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับราชวงศ์ของอากันบู แม้จะทรงแสดงออกว่ารักและปกป้องชัดเจน แต่เขาก็ไม่คิดว่าทุกอย่างจะราบรื่น ไม่ใช่แค่โอเค แต่ดีมากเลยล่ะ ครอบครัวอบอุ่น พี่น้องรักกัน สถานะทางสังคมก็มีในระดับหนึ่ง ฐานะทางบ้านก็โอเค ทำธุรกิจหลายอย่าง ได้คำตอบจากลูกชาย ชายสูงวัยก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ เดี๋ยววันอภิเษกสมรสพ่อก็จะได้เห็น ทรงกำหนดวันแล้วเหรอ ยังไม่ได้กำหนด แต่คิดว่าไม่นาน เพราะทรงจดทะเบียนสมรสแล้วที่ประเทศไทย อาลีถอนหายใจยาว สีหน้าของชายสูงวัยมีความกังวลอีกครั้ง เมื่อนึกถึงเจ้าผู้ครองนครอากันบู ไม่รู้ว่าได้กราบทูลองค์โอมาให้ทรงทราบบ้างหรือเปล่า เรื่องนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ก่อนเดินทางไปประเทศไทย องค์โอมาก็ทรงทราบและไม่ได้ทรงคัดค้านนี่ อาจจะทรงคิดว่าไปหาเฉยๆก็ได้ อาบัสหัวเราะเบาๆ พ่อพูดเหมือนไม่รู้จักองค์โอมา คนเป็นพ่อมุ่นคิ้ว ทำสีหน้านิ่งคิด ถึงตอนนี้พระวรกายจะไม่สู้แข็งแรงนัก แต่คนอยู่รอบตัวน่ะ นักสืบตาสับปะรดทั้งนั้น ถ้าไม่พอพระทัยไม่ทรงปล่อยให้เจ้าชายของเราอยู่ที่ประเทศไทยนานขนาดนี้หรอก มันก็จริง แต่องค์โอมาก็ยังไม่น่ากลัวเท่าคนอื่น เรื่องนี้ผมก็ไม่เถียง แต่ตอนนี้เจ้าชายของเราก็ไม่ใช่แค่นักเตะดังที่มีดีแค่ฝีเท้านี่ ทรงมีเขี้ยวเล็บเป็นที่ประจักษ์ในทุกด้าน ไม่อย่างนั้นอังกอร์มันคงไม่พัฒนามาได้จนแข็งแกร่งเหมือนทุกวันนี้ เรื่องนี้ก็จริง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหลังจากนี้ แม้จะยอมรับในสิ่งที่ลูกชายพูด เพราะเห็นประจักษ์กับตาตั้งแต่อันกอร์มันถูกสถาปนาให้เป็นแคว้นในการปกครองของชีคฮัสซัน ผู้เป็นพระอนุชา แต่ลึกๆก็ยังมีความกังวล ผมว่าตอนนี้สิ่งเดียวที่เราควรทำคือการปรับตัวนี่แหละ ที่นี่ไม่เคยมีผู้หญิงอยู่มาก่อน จะให้ฮาตามประสาเหมือนเมื่อก่อนก็คงไม่ได้แล้ว นั่นสิ ผู้เฒ่าถอนหายใจอีกเฮือกใหญ่ แล้วจะยังไงต่อไป ยังไงก็ต้องมีผู้หญิงมาคอยดูแลรับใช้ส่วนตัว เรื่องนี้ท่านคงคุยกันเอง ทรงตัดสินใจอย่างไร คงจะมีรับสั่งอีกทีนั่นแหละ แต่ที่แน่ๆเย็นนี้ มีรับสั่งให้จัดโต๊ะใหญ่ พ่อรู้หรือยัง ในฐานะข้ารับใช้ ก็ส่งเมตตามอบความเป็นเพื่อนให้กับเขา และอีกหลายคนที่ทำงานรับใช้ใกล้ชิด เย็นนี้ก็เลยมีรับสั่งจะเลี้ยงอาหารทุกคน เย็นนี้กินข้าวกันนะ บอกลิสกีลุสลันแอสตันกับคาริมด้วย อยากให้รู้จักกับชิกาของเรา ทรงรับสั่งกับเขาและฟามี่ง่ายๆเหมือนเดิม ไม่เห็นรับสั่งว่าอะไร อาจจะทรงลืมนะแต่ตามนั้นแหละอ๋อ รับสั่งให้จัดอาหารไทยขึ้นโต๊ะด้วยนะพ่อ บอกที่ครัวด้วย เดี๋ยวผมไปบอกสี่คนนั้นก่อน อาบัสบอกกับผู้เป็นพ่อ ก่อนจะโบกมือให้ฟามี่ที่กำลังสั่งการ ให้คนขนกระเป๋าเข้าไปเก็บ แล้วถึงเดินไปขึ้นรถ ขับออกไปข้างนอก เธอคิดว่าหลังพ้นจากคนของเขาแล้ว เขาจะพาเธอเดินสำรวจดูภายใน อย่างน้อยก็ห้องนี้ เพื่อจะได้เห็นว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง แต่เปล่าเลย เธอคิดผิดถนัด เพราะตอนนี้เธอกำลังยืนมองลูกชายกับพ่อ จ้องหน้าต่อรองกันอยู่ เรื่องของเรื่องก็คือตอนเขาไปเข้าห้องน้ำขณะอยู่บนเครื่องบิน เธอรับปากฮาร์ดี้ไว้ว่าคืนนี้จะให้เด็กชายนอนด้วย พอมาถึง เด็กน้อยก็เลยจะพาเธอไปที่ห้อง แต่คนเป็นพ่อไม่ยอม เจ้าตัวเล็กก็เลยต่อรอง ขอนอนที่ห้องพ่อด้วย แค่วันเดียวเองฮะ ไม่ได้ พี่เอเจช่วยพูดกับท่านพ่อหน่อยสิฮะ ไม่ต้องไปอ้อนพี่เอเจ ท่านพ่ออย่าดุสิคะ ได้ยินเสียงเตือนอ่อนหวาน บรรยากาศอึมครึมที่ปกคลุมอยู่ ก็เหมือนจะหายวับไปกับตา เขายื่นปากใส่ภรรยา ทั้งที่พยายามปั้นหน้าดุเต็มที่ แต่เขาก็ทำได้ไม่ดีนักหรอก ไม่อย่างนั้นเขาก็คงไม่ได้เห็นรอยยิ้มของเธอกับฮาร์ดี้ ยังไม่ได้ดุเลย อลินดาทำปากยื่นกลับไม่จริงจัง ก่อนจะแนะทางออก งั้นเอาแบบนี้ เดี๋ยวคืนนี้พี่จะอยู่กับฮาร์ดี้จนกว่าฮาร์ดี้จะหลับเลย ก่อนนอนฮาร์ดี้ทำอะไรบ้างคะ อ่านหนังสือวาดรูป ดูหนัง บางวันก็เล่นเกม แล้วนอน2 ทุ่มฮะ ท่านพ่อไม่ให้นอนดึก งั้นคืนนี้เราดูหนังด้วยกันดีไหมคะ ทุนหัว กว่าหนังจะจบนะ ได้ยินเสียงโอดเล็กๆ อลินดาก็อดยิ้มไม่ได้ ก็ดูแค่ได้เวลานอนไงคะ วันนี้เดินทางเหนื่อยทั้งวันแล้ว รีแลกซ์กันนะคะ โอเคไหมครับฮาร์ดี้ หญิงสาวรวบรัดมัดมือชก ก่อนจะหันไปถามเด็กชายในตอนท้าย ซึ่งก็ได้รับคำตอบรับในทันที โอเคฮะ เรามีสองเสียงนะคะ การรวมเสียงกันของลูกชายกับภรรยาทำให้เขายิ้มจนได้ โอเค คืนนี้ดูหนังกัน แต่ตอนนี้ต้องกลับห้องไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ เดี๋ยวเรียกอาลีมาพาไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้วผมมาหานะฮะ อลินดาละสายตาจากเจ้าของวัง ที่เดินไปหยิบเครื่องมือสื่อสารบนโต๊ะหลังจากพูดจบ โอเคค่ะ แล้วพี่เอเจไม่อยากไปดูห้องของผมเหรอฮะ ห้องผมมีหนังสือกับของเล่นเยอะมากเลยนะฮะ พอเด็กชายพยายามจูงใจด้วยสิ่งของ อลินดาก็ยิ้มด้วยความเอ็นดู แต่ว่าเธอยังไม่ทันได้ตอบใดๆ พ่อของหนูน้อยก็ชี้นิ้วมาที่ลูกชายราวกับฟังอยู่และรู้ทันก่อนจะวางเครื่องมือสื่อสารแล้วเดินกลับมาหาพวกเธอ เดี๋ยวอาลีมารับไปอาบน้ำ กินข้าวเสร็จแล้วค่อยพาพี่เอเจไปดูหนังที่ห้อง โอเคนะ โอเคฮะอลินดาลูบผมหยิกหยักโศกด้วยความเอ็นดู กับท่านพ่อว่าง่ายทุกเรื่องเลย แต่ด้วยความเป็นเด็ก บางทีก็มีอารมณ์แบบอยากเรียกร้องบ้าง เสียงประตูถูกเคาะจากคนข้างนอกก่อนจะถูกผลักเปิด ทำให้อลินดาหันไปยังทิศทางที่เกิดเสียงพร้อมกับเจ้าของห้องทันที อาลีนั่นเอง มารับเจ้าชายน้อยพะยะค่ะ เจ้าชายน้อย อลินดาหันไปมองหน้าท่านพ่อของเด็กชาย แววตาเต็มไปด้วยคำถาม เธอทราบว่าฮาร์ดี้เป็นลูกบุญธรรมของเขาตามที่เขาบอก แต่เธอก็ไม่เคยซักถามถึงผู้ให้กำเนิดเด็กชาย แล้วเจ้าชายน้อยนี่ เป็นเพราะชาติกำเนิด หรือว่าผู้เป็นพ่อแต่งตั้ง หลังจากรับมาเป็นลูกบุญธรรม อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วพาไปที่ห้องอาหารเลยนะ จะให้ร่วมโต๊ะเสวยหรือพะยะค่ะ ใช่ แล้ว คำพูดของอาลีหยุดแค่นั้น อลินดาเองก็ทราบว่าตอนนี้สายตาของชายสูงวัยมองมาที่ตัวเอง มันมีความประดักประเดิดแทรกอยู่ในชั้นบรรยากาศจนรู้สึกได้เลย เพราะความที่ไม่เคยรู้จักพูดคุยกันมาก่อน แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดา ทุกอย่างจะดีขึ้นหลังจากนี้ หญิงสาวให้กำลังใจตัวเอง ชิกาจะร่วมโต๊ะด้วย แต่ว่า เราเข้าใจว่าอาลีจะพูดอะไร แต่ที่นี่เป็นบ้าน แล้วเราก็ปรารถนาจะใช้ชีวิตอย่างเป็นครอบครัวจริงๆ เราจะไม่เอาธรรมเนียมปฏิบัติข้างนอกเข้ามาในบ้านของเราเด็ดขาด อาบัส ลิสกี ลุสลัน แอสตัน ฟามี่ และคาริม ก็คือเพื่อน คือพี่น้องของเรา เราเชิญพวกเขามากินข้าว ก็เพราะอยากให้พวกเขาได้รู้จักกับชิกาเอาไว้ เพราะต่อไปก็ต้องทำงานด้วยกัน เพราะฉะนั้น จะไม่มีการแยกโต๊ะกินข้าวที่บ้านนี้ พะยะค่ะ มีอะไรอีกหรือเปล่า เรื่องห้องของชิกา จะให้จัดใหม่ ไม่ต้อง ชิกาจะอยู่ห้องนี้กับเรา พะยะค่ะ แล้วคนดูแลรับใช้ส่วนตัวของชิกาละพะยะค่ะ เรื่องนี้เราก็คิดอยู่ ถ้ามีคนรู้จักพอทำงานได้ ลองพามาให้ชิกาดูตัวก็แล้วกัน พะยะค่ะ ชายสูงวัยรับคำสั่งโดยไม่มีข้อแม้อีก ส่วนอลินดาก็ไม่ได้คัดค้าน หรือพูดแทรกในตอนนั้น จนกระทั่งอาลีพาฮาดี้ออกไปจากห้อง หญิงสาวถึงได้คุยเรื่องดังกล่าว ตอนที่อยู่ด้วยกันตามลำพัง หม่อมฉันดูแลตัวเองได้นะเพคะ เจ้าของวังหัวเราะ พลางหลีตามองภรรยา ไม่ได้กำลังประชดอะไรผมอยู่ใช่ไหม อลินดาตวัดสายตาค้อน ก่อนจะร้องอุทานออกมาโดยไม่ตั้งใจเพราะตกใจ หลังจากถูกช้อนตัวขึ้นอุ้มเข้าสู่วงแขนอย่างรวดเร็ว แช่น้ำกันสักชั่วโมง บอกตามตรงว่าตอนนี้ทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ อลินดาตัดสินใจพูดตามที่รู้สึก ขณะถูกอุ้มไปตามทางเดิน ซึ่งเธอไม่รู้อีกนั่นแหละว่าห้องน้ำอยู่ทิศทางไหน เพราะห้องนี้กว้างมาก กับผมเหรอ เขาถามด้วยน้ำเสียงผ่อนคลาย ก่อนจะเอ่ยต่อตอนอุ้มเธอไปถึงพื้นที่ชั้นในซึ่งเป็นส่วนของห้องนอน นี่ห้องนอนของเรา อลินดากวาดตามองรอบห้องกว้างเท่าที่เวลาจะอำนวย เพราะเจ้าของสถานที่ไม่ได้หยุดเดินให้เธอสำรวจอะไร เดี๋ยวส่งฮาร์ดี้เข้านอนแล้วจะพาสำรวจว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง ถ้าช็อตตี้ไม่ทำให้ผมตะบะแตกก่อนนะ ค้อนวงเล็กของคนในอ้อมแขน หลังจากเขาจบประโยคนั้น ทำให้เขาหัวเราะออกมาอีกครั้ง ถ้าถามว่ากังวลกับความกังวลของเธอไหม เขาก็ตอบได้เลยว่าไม่ ไม่ใช่ว่าไม่แคร์ความรู้สึกของภรรยา แต่เขาเชื่อมั่นในตัวเธอ เชื่อว่าอลินดาจะปรับตัวได้ เพียงแต่ต้องให้เวลาหน่อยเท่านั้น ถึงแล้ว อลินดาละสายตาจากใบหน้าคมเข้มหล่อเหลา มองผ่านประตูกระจกใสไปที่สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ดูคล้ายบ่อน้ำพุร้อน ซึ่งเธอไม่คิดว่าจะได้เห็นอยู่ติดกับห้องนอน ซ้ายมือเป็นห้องออกกำลังกาย ติดกันจะเป็นห้องทำสวยของเมียผม นวดขัดถูตัว มีครบ จบในนั้น ส่วนขวามือเป็นห้องแต่งตัว เดี๋ยวเขาจะเอากระเป๋าเสื้อผ้าของช็อตตี้มาไว้ที่ห้องนั้น เสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้ของเราจะอยู่ที่นั่นเป็นส่วนใหญ่ ทั้งสองห้องสามารถเข้าออกทางห้องนอนกับห้องน้ำ แต่เวลาเราอยู่จะไม่มีคนเข้ามา เว้นแต่เราจะเรียก เขาบอกรายละเอียดคร่าวๆ ขณะอุ้มเธอเดินไปที่ห้องน้ำ เหมือนบ่อน้ำพุร้อน สระเล็กเป็นบ่อน้ำพุร้อน นี่คือความโชคดีอีกอย่างหนึ่งของเรา ที่มีบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติให้แช่ ผมก็เลยให้เขาสร้างสระว่ายน้ำติดกันเลย เขาพาเธอไปที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าที่อยู่ไม่ห่างจากสระว่ายน้ำ ห้องนี้ไม่ได้กว้างใหญ่มากมาย แต่มีทุกอย่างพร้อมให้หยิบใช้ ไม่เว้นแม้แต่ชุดว่ายน้ำ ถ้าเป็นชุดว่ายน้ำของผู้ชาย เธอคงไม่แปลกใจ แต่ที่เธอเห็นแขวนเรียงรายอยู่ในตู้กระจก เกิน10ชุดแน่ๆ เป็นของผู้หญิง